สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เรามาพบกันอีกสองตัวบนคู่โต๊ดหรือว่าสามสูตรชนกันเด่นในหนึ่งตัวนะคะ มาขออ่านคำเตือนสักนิดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณเป็นการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ มาก่อนอื่นตั้งใจดูดีๆนะคะ อ่ะอันนี้จะรู้สับสนนิดหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ หากว่าท่านอยากจะ รู้ว่าตัวไหนมันมันเด่นก็ต้องตั้งใจดูนะคะ เราเอาอันนี้มาวางก่อนนะคะ ตัวหลัก ร้อยกับหลักหน่วยบวกกันเสร็จแล้วมาวางเพิ่มแต้มอย่างนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็บวกสองก็มาวาง แล้วก็บวกห้าเพิ่มแต้มนะคะ ก็ชนกันที่สองตัวนี้ใช่ไหมคะ อ่ะนี่ได้แล้วเนาะหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น อ่าเก้าบวกกันสองครั้งก็เป็นแปดนะบวกหนึ่งก็เป็นเก้านะคะบวกสี่ก็เป็นสิบสามนะคะเอาสามมาบวกแปดก็เป็นหนึ่งนะคะเอาหนึ่งมาวางแล้วก็บวกกันสองแต้มสองแต้มอย่างนี้นะคะ อ่ะเสร็จแล้วเราก็มาจับคู่ค่ะ อ่ะจับเสร็จแล้วเข้าที่คู่ คู่โต๊ดตัวนี้นะคะเห็นไหมคะตัวนี้กับตัวนี้ยังชนกันเลขหนึ่งใช่ไหมคะอ่ะ ชนกันเลขหนึ่งถ้าสมมติว่าเราไม่อยากเอาคู่โต๊ด เรา เดาไม่ถูกเราก็ต้องเอาแค่แต่ตัวที่ชนก็พอนะคะเอาตัวที่ชนไปวิ่งเอาก็พอนะคะอ่าถ้าสมมติตัวที่ชนสามสูตรนี่จะชนกันที่เลขหนึ่งกับเลขสองนะคะ อ่ะมาดู ก็เข้าที่คู่ คู่นี้นะคะ มาดู งวดต่อไปนะคะ ก็เป็น ศูนย์หนึ่งสองนะคะ ก็บวก สองก็เป็นศูนย์นะคะ ศูนย์ห้าหกนะคะท่านผู้ชม อ่ะก็ชนกันที่ตัวนี้แล้วเนาะ อ่ะได้แล้วหนึ่งตัวนะคะ มาดูฝั่งนี้นะ สามสามก็เป็นหกนะคะ หกบวก อ่าสองก็เป็นแปดค่ะ แปดบวกแปดก็เป็นสิบหกนะคะอ่าก็สิบแปดใช่ไหมคะ ก็เอามาวางเอาแปดมาวางนะคะ แปดศูนย์ สอง สี่อย่างนี้นะคะ อ่าเรามาจับคู่กันค่ะ เอาศูนย์มาจับนะคะ ศูนย์แปดนะคะ แล้วก็ ศูนย์สองนะคะ เอ้ยไม่ใช่ศูนย์ศูนย์สิท่านผู้ชมขอโทษขอโทษศูนย์ศูนย์ อ่ะจะเป็นประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม จะเป็นประมาณนี้เมื่อกี้พี่ช้างไปเขียนศูนย์สองขอโทษมันต้องเอาศูนย์ศูนย์ก่อนนะอ่ะตัวที่เข้างวดนี้จะเข้าที่ตัวตรงนะคะ มาดูงวดต่อไปนะงวดที่สามกันค่ะ งวดที่สามนะคะ อ่ะก็เป็นสี่นะคะสี่ ห้าหกนะคะ แล้วก็อันนี้ก็บวกกันสองครั้งก็เป็นหกนะคะ หก บวกหนึ่งไอ้หกบวกห้าก็เป็น หนึ่งนะคะก็เพิ่มแต้มนะคะก็เป็นสองนะคะอันนี้ชนกันแล้วที่เลขหกนะคะ อืมได้แล้วหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็เรามาบวกตัวนี้กันค่ะ เจ็ดเจ็ดเจ็ดก็เป็นสี่นะคะ สี่ บวกสองก็เป็นหกค่ะ แปดศูนย์นะคะ ก็เอาศูนย์มาวางค่ะ ศูนย์ สอง สี่หกนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เรามาจับคู่ค่ะ จับคู่ก็จะเป็นหก หกศูนย์นะคะ หกศูนย์แล้วก็หก หกสอง แล้วก็เป็น หกสี่ แล้วก็เป็นหกหกนะคะ เห็นไหมคะ เข้าที่ตัว คู่โต๊ดตัวนี้นะคะ มาดูอีกงวดต่อไปค่ะท่านผู้ชมงวดที่ออกกันนะคะ งวดที่ออกอ่ะถ้าสมมติเราจะเอาแค่ตัวชนก็ เห็นไหมคะท่านผู้ชมตัวนี้กับตัวนี้ตัวนี้กับตัวนี้เห็นไหมคะมีสองตัวนะ เลขหกนี่มีสามสูตรเห็นไหมคะ สามสูตรนะ อ่าเป็นแบบนี้อย่างเช่นเลขศูนย์ถ้าเราจะเอาแค่ตัวชนนะอย่างเช่นเลขศูนย์นะ สามสูตรเห็นไหมคะ อ่ะ อ่ะเรามา มาดูงวดที่เพิ่งออกไปนะคะ ก็เป็น ศูนย์หนึ่งสองนะคะ ก็เป็นหกนะคะ หกหนึ่งสองนะคะ ก็ อันนี้ได้สองคู่นะท่านผู้ชมงวดนี้ได้สองคู่ก็ต้องจับหลายคู่หน่อยนะคะ อืม งวดนี้ชนกันสองตัวนะคะเรามาดู เก้าเก้าก็เป็นแปดนะบวกสามก็เป็นหนึ่งนะคะ บวกสี่ก็เป็นห้าค่ะ เอ่อห้าบวก เอ่อหก ห้าบวกหกก็เป็นหนึ่งนะคะท่านผู้ชมเอาหนึ่งมาวางค่ะ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ดอย่างนี้นะคะ อ่ะเรามาจับคู่ค่ะ อ่ะเป็นแบบนี้นะท่านผู้ชมเป็นแบบนี้ พอดีเขาชนกันสองตัวก็ต้องมีแปดตัวนะคะถ้าชนกันสองตัวต้องมีแปดตัวเข้าที่ตัวนี้นะคะ เข้าที่ตัวโต๊ดค่ะท่านผู้ชม อ่ามาดูมาดูอีกงวดที่จะมากันค่ะ อ่ะเป็นแบบนี้ท่านผู้ชมพี่ช้างคิดให้แล้วนะเดี๋ยวกูคลิปยาวเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้คิดแล้วนะจับคู่เสร็จแล้วได้ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูที่เขามาตรงกับสูตรไอ้สองตัวบนสูตรใหม่ของเราตัวไหนบ้างอะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะแต่เราไม่รู้ว่าเขาจะไปออกตัวที่ไม่ชนหรือตัวชนนะคะแต่ว่าตัวนี้ก็ชนกับตัวนี้อยู่นะคะอ่าแล้วก็ที่เรารวบรวมทั้งหมดที่อ่าสามสูตรของเราที่เรารวบรวมทั้งหมดนั้นจะมีประมาณนี้ใช่ไหมคะจะมีประมาณนี้ อ่ามีประมาณนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ตัวสองตัวบนโต๊ดของเราสูตรนี้ สูตรนี้นะคะเขาก็มาตรงกับสูตรเด่นของเราอยู่นะคะตรงนี้นะคะ แต่ไม่แน่ใจเลขแปดนี่ก็เด่นเช่นกันนะ อ่าเราไม่แน่ใจว่าจะมาในชุดไหนแต่ว่าทั้งหมดนี้ที่สามสี่สูตรที่ว่าเป็น คู่ตุ๊ดคู่ตรงเนี่ยเขาจะชนกันตัวนี้ทั้งสามสูตรเลยนะคะทั้งสี่สูตรเลยนะคะ โอเคนะก็ขอให้โชคดีอย่าเพิ่งไปทุ่มเกินไปนะคะก็ค่อยๆปั้นทุนขึ้นมานะคะท่านผู้ชมนะเรา เอ่อจะได้มี พลัง มากขึ้นนะคะจะได้มีกำลังใจมากขึ้นนะคะถ้าว่าท่านใดอยากจะแบบได้แบบเยอะๆทีเดียวเนี่ยกลัวเสียใจนะคะแต่ก็พี่ช้างก็คิดอยู่ว่างวดนี้น่าจะเข้มข้นที่สุดแล้วนะคะท่านผู้ชมนะคิดอยู่นะถ้าเขาไม่ออกตัวกันก็น่าจะออกตัวเด่นนี่แหละค่ะ ตัวเด่นๆแต่ว่าตัวเด่นตัวนี้ก็ลองเอาไปใส่ล่างดูสัก ตัวนี้นะคะลองเอาไปใส่ล่างดูก็ได้นะคะกลับไปกลับมานิดหนึ่งนะคะอันนี้มันคนละสูตรกันนะคะก็ขอให้ท่านจงโชคดีเฮงๆร่ำรวยกันทุกท่านทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ